สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระพุทธรูปที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระเจ้าตนหลวง เป็นพระประธานในวิหารวัดศรีโคมคำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามสิบสี่ มีความสูง สิบหก เมตร กว้าง สิบสี่ เมตร เป็นปูนปั้นปิดทองใช้เวลาในการก่อสร้างถึง สามสิบสาม ปีนะครับ องค์นี้จะเป็นพระศรีศากยมุนี เป็นพระประธานในวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวราราม หล่อด้วยโลหะสำริด หน้าตักกว้างสามวาหนึ่งคืบ เดิมเป็นพระประธานอยู่ที่วิหารหลวง วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย สร้างในสมัยราชวงศ์พระล่วงแห่งกรุงสุโขทัย พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย เป็นทองคำแท้สมัยสุโขทัย มีน้ำหนัก ห้าจุดห้า ตัน ประดิษฐานอยู่ภายในมหามณฑปวัดไตรมิตรวิทยาราม มีหน้าตักกว้าง หกศอก ห้า นิ้ว สูง เจ็ดศอก หนึ่งคืบ เก้า ด้านนี้จะเป็นพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ภายในวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นพระปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย มีความกว้าง ห้าศอก หนึ่งคืบ ห้า นิ้ว สูง เจ็ดศอก สำริดลงรักปิดทอง โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ